ให้น้องทาน
ปรีชาอันนี้ได้รับคำแนะนำจากพี่สาว
ค่ะ
แนะนำว่ายังไงครับมีปัญหาอะไรถึงต้องรอขอคำแนะนำจากทางคุณวาสนา
คือปกติผมจะปวดกระดูกกระดูกก้นกบอ่ะ
กระดูกก้นกบ
มันมันจะจะนั่งอย่างนี้ไม่ได้ปกติ
ครับ
อาจจะนั่งไม่ได้บางทีต้องนอน
มีไปเจออุบัติเหตุหรือเล่นกีฬาอะไรมาปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปกติก็คือสอนหนังสือจะเตรียมจะนั่งมากเคยไปหาหมอฮะคือแบบมันนั่งนานในการเตรียมชี้เตรียมเอกสารเตรียมอะไรพวกนี้
ครับ
แต่นั่งนานมากๆนั่งจนถึงตีหนึ่งตีสองตั้งแต่เพราะบางทีเตรียมงานเตรียมงานการสอน
อืม คือไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถเลย
อ่าใช่เดี๋ยวเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้น
นั่งอยู่กับโต๊ะทำงานตลอด
อ่าเป็นอย่างนั้น
คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะนั่งนานเกินไป
อ่าทีแรกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
แล้วแล้วยังไงฮะ
ก็มันจะปวดปวดแบบมากๆจนแบบลุกขึ้นไม่ได้ ต้องพยายามยันใช้มือยันโต๊ะหรือยันพื้นอะไรขึ้นมา
โอ้อันนี้เป็นข้อแนะนำสำหรับทุกคนด้วยนะฮะอย่าอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งเป็นเวลานานๆนะฮะ
อ่า นานๆมากๆอ่าบางทีนอนเนี่ยนอนขึ้นมาเงี้ยมันจะลุกไม่ได้ลุกเองไม่ได้
อ๋อฮะ
ถ้าถ้านอนแบบเป็นแบบว่าถ้ามันเตียงอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องหาดันหรือไม่ต้องหาคนมาช่วยดึง จะเป็นอย่างนี้มานานมากหลายปีครับ
ทั้งทั้งที่ก็ร่างกายแข็งแรงไม่ได้มีโรคภัยแค่เจ็บอะไร
ปกติจะไม่มีโรคอะไรไม่มีโรคอะไร
โอ้อ่ะอ่ะฮะเป็นก้นกบแล้วแล้วก็ปวดอะไรอีกฮะ
อ่า ก็
บั้นเอว
อ่ามันจะมันมันจะปวดแล้วมันมันจะยังไง
ล้าว
ความปวดมันจะร้าวแล่นมาถึงสมอง
โอ
อ่าแล่นมาถึงส้มองทำปวดทำบางทีทำอะไรมือไม่มีแรงปกติผมอิสลามต้องต้องละหมาดนะฮะต้องมีก้มมีเงยอะไรเงี้ย
ครับ ครับครับ
ปกติต้องยืนพอเป็นแล้วมันมันยืนไม่ได้ ก็ลองมานั่งนั่งก็ไม่ได้ต้องนอน มันเป็นอย่างนี้อยู่มาหลายปีห้าหกเจ็ดปี
แล้ว
แล้วก็มา
ใช้วิธี คลายยังไงฮะ
ผมไม่หาหมอหมอบอกให้นอนราบกับพื้น โดยไม่มีไม่ใช้หมอนไม่ใช้อะไรเลยก็จะดีขึ้นแต่มันก็ไม่มากเขารักษามาอย่างเงี้ยจนหมอบอกแนะนำจะให้ผ่าผ่าประมาณสักคืบหนึ่งจากกระดูกก้นกบแต่ผมก็ไม่ไม่ไม่อยากผ่าแล้วหลายคนก็ไม่แนะนำบอกว่าเพราะมีคนรู้จักเขาไปผ่าแล้วแบบว่ามันมันไม่ดีขึ้น
ผ่าเพราะอะไรฮะกระดูกมันเสื่อมหรือมันทับเส้นประสาท
คือหมายถึงมันลักษณะอ่าลักษณะอย่างนั้น
อ๋อคือกระดูกมันไปทับเส้นประสาท
ลักษณะอย่างนั้น อ่าอย่างนั้นอย่างนั้น
ใช่ไหมฮะ อ่าฮะแล้ว
แล้วบังเอิญไปเจอคนรู้จักเขาผ่าแล้วเขาไม่ไม่ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ไปหาหมอหมอบางคนก็บอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บางคนก็ไม่รับรองก็เลยไม่ได้ผ่า
คือต้องลุ้นอ่ะเอาว่าอย่างนี้
อ่าต้องลุ้นกันไป
อ่าฮะอาจารย์ครับผมเรียนถามนิดนึงว่าไอ้ไอ้กระดูกการอยู่ในท่านั่งนานๆอย่างที่บอกว่าน้ำหนักตัวมันจะกดลง
อ่า
ถูกไหมฮะที่กระดูกก้นกบ
ค่ะ โดยปกติมันจะมีคำถามนะคะ
ครับ
ที่เขาใช้ถามเด็กๆว่าถ้าเรายืน กับเรานั่งเนี่ย
ครับ
ท่าไหนกระดูกสันหลังรับน้ำหนักมากที่สุด
โอ้โหอย่าว่าถามเด็กเลยฮะถามผมผมยังนึกไม่ออกเลยฮะ อ้าวถ้าถ้ายืนนะฮะ
น้ำหนักลงที่ไหนเอ่ย
น้ำหนักกดลงที่ไหนครับใครตอบได้ไหมฮะ ที่ไหนนะฮะ เท้า
ก็จะลงที่เข่าและข้อเท้า
เข่ากับข้อเท้าอ่าแล้วท่านั่ง
นะคะ แต่ถ้าเรานั่ง น้ำหนักลงกระดูกสันหลังและก้นกบ
อ่ะถ้างั้นเรายืนกันดีกว่าฮะ
<laughs> เพราะฉะนั้นการนั่งเนี่ยเขาให้เปลี่ยนอิริยาบถทุกชั่วโมง
รู้สึกนั่งนานฮะ ทุกชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นความรู้ผ่านไปคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะทุกชั่วโมงควรจะเปลี่ยนอิริยาบถ
ค่ะ ค่ะ คนจะลุกขึ้นมาบิดขี้เกียจสักตั้งหนึ่งเดินไปห้องน้ำมั่งเดินไปกินน้ำมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กลับมานั่งใหม่
ครับอ่า อ่าฮะ
มันควรจะพักสักห้านาทีถึงสิบนาที
แต่อย่างของคุณปรีชานี้
อ่านั่งนานมากเลยจนถึงตีหนึ่งตีสองนี่
ก็สามารถจะนั่งนานนั่งนานไปเลยทีเดียว
คือกระดูกสันหลังถูกกดอยู่ตลอดเวลากระดูกก้นกบถูกกดตลอดเวลา
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าพอมันถูกกดมากๆเนี่ยมันก็ไปทับเส้นประสาทนะฮะ
อื
เพราะฉะนั้นพอทับเส้นประสาทเนี่ยอาการปวดมันก็จะร้าวไปที่โน่นที่นี่แล้วแต่ว่าเส้นไหนมันถูกทับ
ม มิน่าแหละครับพวกผู้จัดการถึงสุขภาพแข็งแรงสู้เซลแมนไม่ได้ เพราะว่าผู้จัดการนี่จะนั่งอยู่แต่กับโต๊ะเซลแมนนี่ก็ต้องเดินออกไปนะฮะเปลี่ยนอิริยาบถไปพบคนนู้นคนนี้แต่อาการแบบนี้ก็คือต้องใช้วิธีการผ่าตัดถึงจะรักษาหาย
ถ้ามันทับเส้นประสาทจริงๆอะนะฮะเขาก็จะต้องผ่าตัด
ครับ
เพื่อไปแยกตรงที่มันทับนะอาจจะใส่หมอนรองกระดูกเข้าไปหรือเปลี่ยนหมอนรองกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าเมื่อเช้าผมก็เพิ่งได้เห็นนะฮะอ่าฮะ
ก็มันก็จะดีขึ้นก็ แต่หมอสมัยนี้เก่งนะฮะ
อืม
ค่อนข้างเก่งฝีมือดีอะค่ะ
แต่อย่างที่คุณปรีชาไปปรึกษามาก็บอกไม่รับรอง
อืมคือไม่เคยเจอคนรู้จักไงเขาไปผ่ามาแล้วเขาไม่ดีขึ้น
เออ
มันไม่ดีเลยก็ไม่ทำให้เลยไม่กล้าไง
ไม่กล้า
ทำให้ไม่
มัน
เลย
กล้าไม่กล้า
มันมันก็แล้วแต่นะฮะว่าร่างกายเขาเป็นยังไงความแข็งแรงเป็นยังไงฝีมือหมอเป็นยังไงมันมันมีหลายปัจจัยค่ะมันมีหลายปัจจัยค่ะ
อืมอืม คืออาการมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะ ไม่เกี่ยวกับโรงพยาบาลถูกแพงนะฮะหรือว่าหมอเก่งไม่เก่งแต่อาการของแต่ละคนเนี่ย
ไม่ อืม
มันวินิจฉัยออกมามันไม่ได้จุดเดียวกันมันไม่ใช่แอปเปิลกับแอปเปิลนะครับที่จะมาเทียบกันได้เสร็จแล้วหาทางออกยังไงให้กับชีวิตตัวเองฮะ
ก็คุยกับพี่สาวเขาอย่างเงี้ยว่าผมลองยามาเยอะแต่มันทำมาเป็นมันเริ่มมาเป็นกรดไหลย้อนด้วยไง
อ่าฮะ
มันแน่นหน้าอกปวดท้องปวดอะไรมันเหมือนว่ามันผ่านไปทั่ว
กินยาเยอะด้วย
แล้วกินยาเยอะยาเยอะมากพอกินมาเกือบสิบปีอย่างเงี้ยกินมาเยอะลองมาเยอะอะ
อืมอืม อ่าฮะ ครับ
ลองมาเยอะแล้วจะมาคุยว่าเอ๊ะ น่าลองสักอย่างคงไม่เป็นไรมั้งอีกสักอย่างหนึ่งอีกสักอย่างนึงก็เลยมาลองก็ไปกิน
เอาอีกสักอย่างหนึ่งละ <laughs> อ่า ซึ่งซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าไม่ใช่ของคุณปรีชาหรอกคนในนี้ทุกท่านเนี่ยลองมาหมดแล้วฮะ
อืมอยากลอง
อย่างน้อยๆคนละหนึ่งไม่ไม่ต่ำกว่าสามสี่ชนิดน่ะ
อืม คืออยากให้มันดีขึ้นไงก็เลยแบบลองอ่ะอีกสักอย่างไม่เป็นไรหรอกพอลองมาเยอะก็คุยอย่างพี่เขากินก็เออเอามากินมั่งก็เออลองมาดูซิมันก็เอ้ย
อ่าฮะ เออ
พอมาเริ่มลองอ่ะมันก็ ปั่นป่วนเหมือนกันเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าภายในเราลองยามาเยอะก็ปั่นป่วนสักประมาณสี่ห้าวันอาทิตย์หนึ่ง
อืม
มันหยุด อาการแน่นไม่มีไม่ไม่อ้วกไม่เสียดท้องไม่อะไร
อืม
เริ่มจากนั่งไม่นั่งนานๆไม่ได้เริ่มมานั่งได้เป็นชั่วโมง มาเริ่มดีขึ้น อ่า
เอ
เริ่มดีขึ้นแล้วก็เลยว่าเอ้ยลองก็กินมาอีกก็ลองอีกแต่ก็ลองแล้วก็หยุดลองแล้วก็หยุดเพื่ออยากจะรู้มันเป็นอะไรกันแน่อย่างเงี้ย
คือผมผมสันนิษฐานในความคิดผมเองนะผมก็จะบอกของคุณปรีชานี่ไม่ใช่ไม่ใช่หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือเปล่าอาจารย์อาจจะเป็นแค่ข้อเสื่อมแล้วก็กดทับ
ก็อาจจะอาการปวดจากการอักเสบไม่ใช่เกิดจากแพ้ภูมิตัวเอง
อาจารย์พิเชษว่าไงฮะ อ๋อฮะ
นะนั่งท่าเดียวกันมันกดกระดูกกันกระดูกกดกัน
ครับ อือฮึ
ก็อาการอักเสบหายไปอาการก็จะดีขึ้นเอง
อ๋อก็คือเป็นแค่การอักเสบเท่านั้น
ครับ
ไม่ได้เป็นการปวดเพราะเส้นประสาท แล้วทานอยู่กี่วันถึงดีขึ้นจนรู้สึกเหมือนเป็นปกติ
มันเริ่มก็ประมาณเริ่มเริ่มจะรู้สึกเปลี่ยนแปลงประมาณภายในหนึ่งอาทิตย์นะ
หนึ่งอาทิตย์
อ่าแล้วหลังนั้นก็กินมาเรื่อยก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
เป็นเพราะเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยไหมหรือว่ายังทำเหมือนเดิมฮะ
ปกติส่วนมากจะทำเหมือนเดิมนะผมอ่ะ
<laughs> ก็ยังทำเหมือนเดิมนะฮะ
ปกติไงเพราะกินงานมันอยู่
แต่ความเจ็บปวดน้อยลง
น้อยลงน้อยลง
แล้ว ทานมาเท่าไหร่จนรู้สึกว่ามันเป็นปกติ
ประมาณสักสามเดือนได้มั้งประมาณเนี้ย
โอ้ประมาณสามเดือน
ประมาณนี้อ่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเช้า
สองสามเดือน อาจกินแต่ตอนนี้จะกินตอนก่อนนอนอย่างเดียว
กินก่อนนอนอย่างเดียววันละสองเม็ด
สองสอง
อาจารย์ครับช่วยอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมครับว่าสิ่งที่คุณปรีชาทำถูกต้องไหมฮะ
ครับ เอ่อ คือ
คือทานก่อนนอนสองเม็ด
ถ้าจะบอกว่าไม่ไม่ถูกต้องคงไม่ได้เพราะเขาหายไปแล้วอ่ะ
<laughs> อ้าวที่มีไม่ถูกต้องก็คือยังทำเหมือนเดิมฮะคือนั่งเป็นเวลานาน
อ๋อคือนั่งนั่งเป็นเวลานานๆก็อย่างที่อาจารย์นำไพแนะนำก็ไม่ควรจะนั่งเกินชั่วโมงนึงเปลี่ยนอิริยาบถเรื่อยๆ
ๆครับ
อย่าลืมว่าพอเปลี่ยนอิริยาบถทีแล้วก็หนุ่มขึ้นนิดหน่อยนะมันนึกอย่างนี้จะได้เปลี่ยนบ่อยๆนะครับก็
ครับ
คำอธิบายเดียวกันนะฮะที่คิดว่ามันไปสร้างเม็ดเลือดขาวชนิดไหนอย่างไร อย่างกรณีอย่างอย่างรายเนี้ยก็คือว่าไม่ได้เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง ที เอช สิบเจ็ด สูงได้ นะฮะ ที เอช สิบเจ็ด สูงได้แล้วก็สูงแล้วก็จะดีด้วย แต่ถ้าหากว่าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองเมื่อไหร่กินผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้ว ที เอช สิบเจ็ด สูงแล้วก็อาการจะปวดระบมเลยนะครับแต่กรณีนี้ไม่ใช่ เพราะนั้นเกิดขึ้นเนื่องจากการกดกดกันเองของกระดูกนี่นะฮะแล้วเกิดเกิดอักเสบอาการอักเสบนี่หายไปอย่างไรอาการอักเสบก็เกิดขึ้นเนื่องจาก
ครับ อืม ครับ
แคปซูลของเราเข้ากินเข้าไปแล้วทำให้ ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น
อือฮึ
นะเพิ่มขึ้นประมาณสองเท่า
ครับ
ในเวลาจากการทดสอบ สิบห้า วันวันละสี่แคปซูลเนี่ยเพิ่มขึ้นสองเท่าแล้ว ที เอช หนึ่ง ตัวเนี้มันไปกด ที เอช สอง
ครับ
พร้อมๆกับการลด ที เอช สอง ซึ่งเป็นต้นตอของการอักเสบด้วย นะครับ
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้อาการอักเสบก็ก็ลดลงในขณะเดียวกันก็จะมีตัวควบคุมอีกตัวหนึ่งคุณต้นคงจะจำได้
อืม
T อะไรนะ
T-Rex
T-reg
อ่าฮะชื่อเหมือนไดโนเสาร์อะฮะ
T-regulator มันก็จะอ่า ก็จะควบคุมอยู่ตรงนั้นตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เราดูแลตัวเราเองโดยด้วยสุขภาพของเราเอง
ครับ
นะฮะมันไม่เป็นปัญญาไปกดประสาทหรือไปดูไปไป
ไม่มีผลอย่างอื่น
ไม่มีผลอย่างอื่นคือไปปรับเราเองให้มันมีความแข็งแรงให้มีความสมดุลครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวขอเสริมนิดหนึ่งตะกี้ที่คุณปรีชาบอกว่าที่หมอบอกว่าให้ไปนอนราบๆนะคะอันนี้เป็นวิธีรักษาวิธีหนึ่งนะคะ
อ่าฮะ อ๋อ
ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราปวดหลังเนี่ยนะคะ คืออาการปวดเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อตึงตัวแล้วมันก็จะปวดร้าวไปทั่วนะคะวิธีที่จะให้หายปวดเนี่ยก็คือนอนราบแบบที่หมอบอกนะแล้วก็
ครับ ไม่ไม่หนุนหมอน
เอาหมอนรองใต้เข่าแค่นั้นเอา
อ๋อฮะ
คือถ้าปวดขึ้นมาเนี่ยลงไปนอนราบ สักพักหนึ่งสักชั่วโมงก็จะดีขึ้นเยอะเลยนะ
คือเป็นการรีแลกซ์ผ่อนคลาย
ค่ะค่ะ
กล้ามเนื้อหลังด้วยแล้วก็กระดูกสันหลังด้วย
ค่ะ
นะครับเอาละครับขอบพระคุณทั้งสองท่านมากครับ